ครับผมสวัสดีฮะ ผมก็ กำลังจะมาทำคลิปนะครับ คือว่างๆ แล้วก็ ตอนนี้ที่ทั่วโลกเนี่ยเขามี Ice Bucket Challenge กันนะฮะ แล้วก็ชมรมที่ผมเคยอยู่ตอนเรียนมหาลัยนะครับ ชมรม Marketing ABAC เนี่ยเขาก็ได้มีการทำ Ice Bucket เพื่อสนับสนุนรุ่นน้องกันนะครับ รุ่นนี้รุ่นที่ 23 ก็กว่ามันจะมาถึงผมเนี่ย ผมอยากรู้ว่ามัน จากต้นน้ำจนถึงผมเนี่ยมันมีใครบ้างฮะ ก็ลองไปดูคลิปนี้เล่นๆกันละกันก็แล้วกันนะฮะ ก็ขออนุญาตรุ่นน้องรุ่นพี่ทุกคนนะฮะ ที่เอาวิดีโอของพวกคุณมาทำผมอยากรู้จริงๆครับว่า ต้นสายผมมาจากใครบ้างฮะ ลองไปดูครับ อ๋อครับ ก็ขอฝากนิดนึงนะฮะ สำหรับ กิจกรรมเนี้ยได้อะไรนะฮะ ทั่วโลกอาจจะได้เรื่องของการบริจาค เรื่องของ การทำความดีนะฮะ การแบ่งปันคล้ายกับ pay forward นะฮะ แต่สำหรับผมเนี่ย สิ่งที่ผมคิดว่าผมได้คือผมได้กลับมา ทำตัวเป็นเด็กกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งไง ได้เจอเพื่อน ได้สนุกกับเพื่อน ได้รู้สึกถึง ใครนะ ที่เรา คิดถึงเขาในสิ่งที่ดีๆ แล้วเรา อยากจะส่งต่อ มันก็คงเหมือนกับคนที่ส่งต่อมาให้ผมเหมือนกันนะฮะ มันเลยทำให้กิจกรรมนี้ ดูตลกๆ แต่มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง ทำให้เราได้ย้อนวัยอีกครั้ง ไปดูดิฮะ พล่ามเยอะแล้ว
สวัสดีครับ ผมซุนคอม 17 นะครับ ตอนนี้ก็ เขากำลังฮิตกันในหมู่โซเชียลนะครับ ก็ Ice Bucket ครับ บวกกับจังหวะที่รุ่นน้องของเรานะครับ ขายสมุดพอดี ผมก็เลยอยากจะทำกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ โดยที่ผมจะบริจาคเป็น ช่วยซื้อสมุดน้อง 20 เล่มนะครับ แล้วผมจะขอท้าอีก 5 คนนะครับ คนแรกเลย คือ 1 ครับ พี่ใหญ่ครับ พี่สิงโตครับ คนที่ 2 ครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีเขาครับ พี่กิตครับ คนที่ 3 ครับ พี่ป๊อปครับ พี่ป๊อปคอม 14 นะครับ ส่วนคนที่ 4 ครับ น้องรักคนหนึ่งครับ น้องนัตตี้ครับ แก๊งใจแตกคอม 18 และคนสุดท้ายครับ เพื่อนรักผมครับ พี่ซาวคอม 17 ครับ ถ้ากล้าลองดูนะครับ เอาแล้วนะครับ
ก็โดนท้ามานะครับ กลับมาบ้านก็เลยถามเมียว่าเล่นดีไหม เมียก็บอกก็ตามใจนะฮะ ก็ขอรับคำท้านะครับ ice bucket นะครับ เย็นๆ กลับมาถึงบ้านก็มีอะไรให้ทำนะฮะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยนี่ค่ะเย็น ก็สนับสนุนสมุดมาร์เก็ตนะครับ50เล่มครับ นะครับ ขอท้าต่อครับผม3คนใช่ไหม ขอเสนอนะครับ อาจารย์นัทนะครับ ขอร่วมแคมเปญด้วยนะครับ กลมาร์เก็ตคอม12นะครับ แล้วก็ว่าที่เจ้าสาวนะครับ ปุ้ยคอม18ครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ถ้าตอบรับก็แชร์คลิปต่อมานะครับ ขอบคุณมากครับผม
ฮัลโหล คือ พี่กีดน้องอยากจะบอกเลยว่า น้องป่วยอยู่ แล้วปากน้องก็บวมมาก แต่ถ้าเกิดว่าพี่อยากจะให้น้องจัด น้องก็จะจัดให้ ก็พูดก่อนเลย เดี๋ยวกลัวพูดไม่ไหว คือจะช่วยบริจาคหนังสือ เอ้ยไม่ใช่หนังสือสมุด50เล่ม แล้วก็ ขอท้าคุณแฟนคือพี่การคอม19เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่การคอม13แล้วก็เพื่อนที่รักน้องตันคอม18แล้วก็น้องสุดที่ love ที่สุดเลย น้องมาร์คคอม19อ่ะ เดี๋ยว
สวัสดีครับ ผมมาร์คนะครับ วันนี้ผมรับคำท้าจากพี่ปุ้ย Ice Bucket Challenge โดยการบริจาค หนังสือจำนวน 20 เล่มให้กับน้องรุ่น 23 ครับ
เครื่องเหมือนเทคเลย
โอ้โห นะ Ice Bucket Challenge MKT ผมขอท้าต่อดนที่อยู่อังกฤษคอม19 พี่นุ่นคอม17 แล้วก็ น้องแทนคอม21ครับผม เย็นที่
สวัสดีค่ะ นุ่นนะคะ PR Marketing Com 20 นะคะ ก็มาทำตามคำท้าของน้องมาร์ค นมบางกรวยคอม19นะคะ มาช้านิดนึงเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากภูเก็ตนะคะ ไปทำงานมา แต่ช้าแต่ชัวร์ค่ะ แล้วก็ขอท้าพี่ๆอีก 2 ท่านแล้วก็เพื่อนกัดกาอีกหนึ่งคนนะคะ ท่านแรกก็คือพี่อาร์ตคอม16นะคะ ท่านที่ 2ปาปุ๊ของเราคอม15และท่านสุดท้ายไออาร์มประธานกากาคอม17ค่ะ โอเคนะคะ เริ่มแล้วนะคะ 1 2 3คอนเซปต์ยังสวยค่ะ โอเคค่ะ
ไม่ค่อยเห็นเลยว่ะมืด มืด
ได้ใช้ไฟให้หน่อยดิ
ไม่น่าช่วย
ไม่เห็นอ่า
Action
สวัสดีครับผมณัฐกิจคอม16ครับอาร์ตวันนี้ผมโดนท้ามาโดยน้องนุ่นคอม17 Marketing ผมก็เลยผมโดนท้ามาโดยน้องนุ่นคอม17 Marketing ผมก็เลยรับคำท้าครับ แล้วก็ผมขอท้าต่อเป็นคุณ เป็นพี่ไอซ์คอม15แล้วก็ ไอ้แบงค์อ้วนคอม16แล้วก็เพื่อนปตป4พี่ชายครับ
เอาลุย
เชี่ย ไงล่ะเป็นไงล่ะ
ก็วันนี้มาตามคำเรียกร้องของคุณว่าที่เจ้าสาวนะครับ ปุ้ยครับ ครับผมกับกิจกรรม MKT Ice Bucket Challenge นะครับผม ก็ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยว ผมขอท้า 3 ท่านก่อนนะครับผมท่านแรกครับพี่ชายของผมครับ คุณพ่อมือใหม่พี่ตุ้ยคอม17ครับ ท่านที่ 2 ครับ เพื่อนผมเองครับเห็นช่วงนี้กินคลีนบ่อยครับผมอุ้มครับคอม18แล้วก็คนสุดท้ายนะครับผมน้องสาว PR ที่น่ารักนะครับ น้องตุลคอม19ครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยผมก็จะขอสนับสนุนสมุดของน้องๆเนี่ยครับเป็นทั้งหมด 27 เล่มเท่ากับอายุผมตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกิจกรรมกันเลยแล้วกันครับ ก็โอเคนะครับผม 24 ชั่วโมงครับผมจะรอ
สวัสดีค่ะพี่อุ้มคอม18นะคะ ก็วันนี้ก็รับคำท้าของตันคอม18มาขอท้าต่อกับอีก4คนดีกว่า คนแรกนะคะคือพี่เวรุ่น 17 คนที่2เลยเนี่ยขอเป็นน้องทอนรุ่น 19 คนที่3เนี่ยเป็นน้องแนนขวัญใจของพี่ป๊อปนะคะ รุ่น 20 แล้วก็อีกคนนึงเชื่อว่าหลายๆคนอยากดูขอแบบถอดเสื้อด้วยนะตุ๊ดเอาเป็นเจ๊ใหม่คอม18ค่ะ จะขอบริจาคไม่ใช่ขอบริจาคสิขอมอบ ขอซื้อสมุดนะคะ ทั้งหมด 18 เล่มเท่ากับรุ่นของอุ้มแล้วกันนะ แล้วก็ถ้า ทั้ง 4 คนรับคำท้า ก็ขอซื้อเพิ่มอีกคนละ 10 เล่มค่ะ มาเริ่มขบวนการกันดีกว่า พี่โบสายแข็งไปแล้ว พี่อุ้มเป็นสายอ่อนแน่นอน เรามากินนมก่อนนอนกันดีกว่านะคะ โอ้โห จะบอกว่าเละมากเลยอะ มากวนนะสักหน่อย น่ากินมากเลยอะเอานะ 1 2 3
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว market ทอนนะคะรองนอกคอม 19 วันนี้ก็รับคำท้าของพี่อุ้มคอม 18 แล้วก็น้องทรายคอม 20 Ice Bucket Challenge บริจาคหนังสือทั้งหมด 40 เล่ม แล้วก็ขอท้าต่อไปที่ JM คอม 18 แล้วก็เน็ตอ้วนคอม 19 แล้วก็ พี่พีทคอม 17 ค่ะโอเค คนคนคน เอาแล้วนะคะ 1 2 3โอเค
สวัสดีค่ะ เอ็มนะคะ Market PR คอม18 นะคะ วันนี้มาทำ Ice Bucket Challenge นะคะ อันนี้ขอ tie-in product นิดนึงนะคะอันนี้ซันเพนะคะ SPF 80 นะคะ หาซื้อได้ที่ห้างทั่วไปนะคะ ฉีดได้นะคะ โดยโดนน้ำได้ไม่เป็นไรนะคะ โอเค ขึ้นชื่อว่าคอม18 ต้องไม่ธรรมดานะคะ วันนี้มี อันนี้สินค้าตัวเองเหมือนกันนะคะ แกมันไม่ออกอะ
แล้วมันหายไปมันก็พูดแบบนั้นพูดไปด้วยนี่คืออะไร
แล้วมันเย็นมากเลยแน่ๆเลย โอ้ยหนาว โอเค หนึ่ง สองเฮ้ยจะขนตาจะหลุดไหมอะหนึ่ง สองสามหนักหนักอ่ะดี หนาวแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราขบวนการเซนไต มา เพราะว่า มีการท้าทายมาจาก Marketing Committee ครับ ในเทศกาลตอนนี้กำลังคิดกันก็คือ Ice Bucket Challenge Thailand ซึ่งเป็นการ ใช้น้ำแข็งราดตัว เพื่อบริจาคเข้ากองทุน มูลนิธิต่างๆ ที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็ถ้าผู้ชมทางบ้านไม่ต้องรู้ว่าเราเป็นใคร นะครับ เดี๋ยวเราจะราดเลย พร้อมหรือยังครับ ทีมงาน 3 2 1 แว่นหล่นเลยนะครับ หน้ากากเราก็ยังไม่หลุดนะครับ ตอนนั้นที่เราคิดกันไว้ว่าลาดแล้วหน้ากากจะต้องหลุด
แล้ว ท้าเลยไหมท้าเลย
หน้ากากนายหลุดแล้วอ่ะนายท้าก่อนเลย
สีมันโลก
ในฐานะที่ ผมหน้ากากหลุดคนแรก ผมขอท้า ผมได้รับคำท้ามาจาก M กับ Art นะครับ M คอม18 Art คอม17 ผมขอท้าต่อไปที่ SD คอม16แล้วใครวะคุณใครไว้วะ น้องอ๋อคอม17นะครับ แล้วก็อาจารย์เออาจารย์ปรเมศนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครท้าหรือยังแต่ขอท้าอาจารย์ปรเมศนะครับ
ไม่มีอะไรจะท้า ขอในฐานะเด็กผี ขอท้าสุวัสดิ์คุงเด็กหง คอม14พี่เอคลัช
ขอท้า เพื่อนนะครับ คุณอิงนะครับคอม14นะครับ แล้วก็ พี่ประธานสุดหล่ออีกคนนึงครับพี่สบู่นะครับขอบคุณครับ
คนสุดท้ายครับ สวัสดีครับ ผมก็คือพี่โนคอม15นะครับ ได้รับคำท้ามาจากน้องฝน คอม18หรือว่าหมูนุ่มนะครับ ที่ใครๆอาจจะรู้จักเธอมีหลายชื่อมาก ก็วันนี้ทำตามคำท้าให้แล้ว พี่ก็ขอ อุดหนุนสมุดนะครับ น้องคอมเดี๋ยวถามผมกัน น้องคอม23นะครับขออุดหนุนขอบคุณคุณฮะขออุดหนุนสมุด20 เล่มแล้วกันนะครับ แล้วก็คนที่ผมจะท้าต่อไปก็คือ เท่ครับ เท่คอม14นะครับครับ ช่วยรับคำท้าด้วยครับ ขอบคุณครับ มีเวลา 24 ชั่วโมงครับ
ครับผมไม่ขอท้าครับ โดนมาแล้วครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับทำตามคำท้าด้วยนะครับ